4 ปีนักษัตรที่มีเกณฑ์ได้แฟนเบ้าหน้าฟ้าประทาน แถมอบอุ่นเปย์เก่ง ก่อนจะรับฟังคำทำนายอาจารย์ขอค่าครูเป็นการ กดติดตาม กดแชร์ กดหัวใจ เพื่อเป็นสะพานบุญให้ไพ่แม่นยำดังตาเห็น และ พิมพ์ต่อใต้โพสต์อวยพรให้ตัวเองว่า ฉันโชคดี ปู่จ๋าขอให้ลูกโชคดีดั่งแรงอธิษฐานจิตนับตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป บุญเปิด วาสนาเปิด ความสำเร็จเปิด ใครอยากดูดวงส่วนตัวกดจิ้มเข้าไป ใครอยากเรียนโหรกดจิ้มเข้าไป เรื่องบังเอิญไม่มีอยู่จริง เชื่อศรัทธาปาฏิหาริย์เกิดขึ้นกับคุณได้จริง อาจารย์จะเอาไพ่ฤาษีตาทิพย์ฤาษีเปิดกรรม เปิดดวงว่า สี่นักษัตรไหนที่มีเกณฑ์จะได้ คนเบ้าหน้าฟ้าประทาน อบอุ่นแถมเปย์เก่งมาเป็นแฟนในช่วงนี้ และขอบารมีปู่ให้บอกลูกบอกหลานนะครับว่ามีอะไรจะบอกมีอะไรจะแนะนำในช่วงนี้ สี่ราศีที่มีเกณฑ์จะได้แฟนเบ้าหน้าฟ้าประทาน อบอุ่นแถมเปย์เก่งได้แก่ ปีมะเส็ง ปีระกา ปีกุล และ ปีวอก ไหนขอเสียง คนที่เกิดปีนักษัตรทั้งสี่พิมพ์ต่อใต้โพสต์ได้เลยว่า ฉันโชคดี ในช่วงนี้ปู่อยากจะบอกอยากจะเตือนอะไรลูกหลานบ้าง ใบแรก อนาคตนะครับ สิ่งที่เราจะพบจะเจอเนี่ยนะครับ ในอนาคตอันใกล้เนี่ยเราเองนะครับจะต้องวางพื้นฐานของอนาคตไว้ณปัจจุบันให้ดีนะครับ ถ้าเราวางไว้ดีแล้วนะครับ มันก็จะ ง่ายนะครับสำหรับการที่จะไปสู่เป้าหมายในอนาคตถึงแม้ว่ามันจะมีอุปสรรคเราก็หาทางแก้ไขได้นะครับ สิ่งนี้นะครับเมื่อขึ้นไพ่อนาคตมาก็บอกว่าตัวคุณเองนะครับมีอนาคตที่สดใสนะครับ มี ความคิดเห็นต่างๆครับที่จะสร้างอนาคตให้ดียิ่งขึ้นนะครับ แล้วเราเองเตรียมความพร้อมตรงนี้ดีหรือยัง ใบที่2นะครับ โกรธนะครับช่วงนี้ตัวคุณเองนะครับอาจจะอารมณ์เสียอารมณ์หงุดหงิดได้ง่ายนะครับขอให้ควบคุมอารมณ์ให้ดีนะครับเพราะว่ามีโอกาสวีนใส่นะครับคู่ครองวีนใส่คนที่เรารักได้นะครับโดยที่บางทีเขาไม่ได้ทำอะไรแต่ว่าเราหงุดหงิดเราโมโหนะครับทำให้เหมือนกับวีนแตกทำให้คนอื่นเขารับไม่ได้แล้วพานจะให้ โกรธกันนะครับทำให้โมโหกันหรือไม่คุยกันได้ตรงนี้ต้องระมัดระวังนะพยายามนะครับเอาใจเขาใส่ใจเรานะครับอย่า เอาแต่ใจตัวเองมากจนเกินไปนะครับ ใบต่อมานะครับ เป็นไปได้ก็ให้ไปไหว้พระทำบุญนะครับอุทิศส่วนกุศลนะครับให้เจ้ากรรมนายเวรนะครับแล้วก็เสริมบุญเสริมบารมีให้กับเทวดาประจำตัวนะครับเทวดาประจำตัวเมื่อมีพลังงานที่แข็งแรงมีพลังงานที่ดีแล้วท่านก็จะสามารถที่จะช่วยเหลือเราได้อย่างเต็มที่นะครับปู่บอกว่านะครับอย่าลืมนะครับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ต่างๆที่เราเคารพนับถือนะครับอย่าลืมทำบุญนะครับแผ่กุศลนะครับอุทิศบุญให้ ทุกท่านนะครับที่ เรานะครับได้มีความสัมพันธ์กับท่านอยู่นะครับ ใบต่อมานะครับ บางอย่างนะครับที่คนที่เข้ามาเนี่ยในช่วงนี้อาจจะมีอะไรที่ปิดบังเราอยู่เพราะฉะนั้นเนี่ยเราเองนะครับพยายามนะครับระแวดระวังระมัดระวังนะครับคนที่เข้ามาในช่วงนี้ให้ดีนะครับเขาอาจจะไม่จริงจังจริงใจกับเราเท่าไหร่นะครับเขาจะมาหวังผลประโยชน์หลายๆอย่างนะครับตรงนี้ต้องระมัดระวังให้ดีนะครับแทนที่เราเองนะครับจะ สบายๆกลับต้องมาลำบากนะครับกลับต้องมาช่วยเหลือใครที่แบบไม่จริงใจนะครับไม่จริงจังนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้ให้ตัวคุณระมัดระวังให้ดี ใบสุดท้ายนะครับคู่แท้หลายๆคนนะครับมีคนเข้ามาใกล้ชิดในช่วงนี้ก็บอกได้เลยว่าตัวคุณเองจะโชคดีนะครับได้คนดีๆเข้ามานะครับเป็นมิตรแท้เป็นคู่แท้นะครับที่พึ่งได้เพราะฉะนั้นในตรงนี้นะครับถ้าดูแลดูใจกันดีแล้วนะครับก็สามารถตกลงปลงใจนะครับสร้างครอบครัวขยายครอบครัวนะครับสิ่งดีๆจะบังเกิดมีกับทุกๆท่านนะครับ ใครนะครับอยาก ปลดล็อกนะครับ อยากดูดวงส่วนตัวนะครับกดจิ้มเข้าไปดูดวงส่วนตัวเพื่อไขวิบากกรรมนะครับดวงของคุณดาวอะไรตกมรณะดาวอะไรตกหินะวิบากกรรมเก่าดาวอะไรตก อรินะครับในพื้นดวงชะตาตัวคุณ อาจารย์ก็ จะแกะดวงชะตาให้แบบเจาะลึกนะครับใครอยากปลดล็อกดูดวง599นะครับกดจิ้มเข้าไปดูดวงส่วนตัวเพื่อไขวิบากกรรม อาจารย์หนูอยากหลุดพ้นหนูรู้สึกว่าหนูติดขัดหนักมากแนะนำเลยครับ